กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระสหธรรมจารีทุกท่าน วันนี้กับผมอาตมาภาพจะมากล่าวถึงบุคคลที่มีส่วนสำคัญในพระพุทธศาสนา วันนี้ก็จะยก บุคคลอีกท่านหนึ่ง ที่ ได้มีส่วนสำคัญในพระพุทธศาสนานั่นก็คือนางสุชาดา นางสุชาดานั้นเป็นบุตรธิดาของเสนิยกุมัตพี ก็หมายถึงว่าเป็นลูกเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากในหมู่บ้านเสนานิคมตำบลอุรุเวลา เมื่อย่างเข้าสู่วัยสาวนางได้ทำพิธีบวงสรวงต่อเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณโคนต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้ๆบ้านของนาง โดยนางได้ตั้งปณิธานไว้2ประการก็คือ 1ขอให้นางเนี่ย ได้สามีผู้มีทรัพย์มีบุญแล้วก็มีฐานะเสมอกัน 2นางมีความปรารถนาว่าถ้าได้บุตรเนี่ยขอให้เป็นบุตรชายคนแรก ความปรารถนาของนางนั้น สำเร็จ แล้วนางก็ได้ปล่อยให้เวลานั้นล่วงเลยไปจนถึง ลูกชายได้แต่งงาน นางจึง ปรารภที่จะทำพลีกรรม สังเวยต่อเทพยดาที่นางได้กล่าวบนบานเอาไว้ ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นางจึงได้ประกอบพิธี หุงข้าวมัทุปายาตเป็นที่เรียบร้อย แล้วนางก็ใช้ให้นาง ทาสีหรือว่าคนรับใช้นั้นให้ไปทำความสะอาด ที่โคนต้นไทร เมื่อนางคนรับใช้นั้นไปถึงที่ต้นไทร ขณะนั้น เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเลิกการกระทำทรมานร่างกายตัวเองก็คือหันมาเสวยพระกยาหาร เพื่อจะบำเพ็ญทางจิต โดยที่ พระมหาบุรุษนั้นได้นั่งหันหน้าไปทางทิศปาจีนบุรีหรือว่าด้านทิศตะวันออก มีพระรัศมีแผ่ซ่าน เป็นปริมณฑล เมื่อนางทาสีหรือว่าคนรับใช้คนนั้นเห็นก็นึกว่าเป็นเทพยดาจึงได้รีบไปรายงานแก่นางสุชาดาว่า มีเทพยดาหรือว่าเทวดาเนี่ยมาคอยท่ามาคอยรับเครื่องสังเวยแล้ว เมื่อนางสุชาดานั้นทราบ นางก็รีบแต่งตัวด้วยเครื่องอาภรณ์ที่สวยงามเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับยกข้าวมัทุปายาตขึ้นทูลบนหัว พร้อมกับบริวารทั้งหลายแล้วก็พากันเดินออก ไปที่ต้นไทรนั้น เมื่อนางสุชาดาไปเห็นมหาบุรุษที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็เกิดความโสมนัสปิติยินดี จึงได้ ยก ข้าวมัทุปายาตพร้อมกับถาดทองคำนั้นถวาย แด่มหาบุรุษ มหาบุรุษนั้น รับข้าวมัทุปายาต แล้วก็แบ่งข้าวมัทุปายาสนั้นเป็น49ก้อน พร้อมกันนั้นก็ เสวยจนหมด เมื่อเสวยจนหมดแล้วนางสุชาดานั้น จึงได้กล่าวว่าขอพระองค์จงประสบความสำเร็จดังที่ตั้งปรารถนาดังที่นางได้ปรารถนานั้นจงสำเร็จเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นส่วนสำคัญก็คือทำให้ พระ สิทธัตถะนั้นสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือเป็นศาสดาเอกของโลก ถือว่านางสุชาดานั้นมีส่วนสำคัญ ที่ได้ถวายข้าวมัทุปายาตแก่ มหาบุรุษ ถือว่าเป็นข้าวมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่มีส่วนสำคัญ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงยกย่องให้นางสุชาดานั้น เป็นเลิศ ในฝ่าย พูดถึงรัตนตรัยก่อนอุบาสิกาทั้งหลาย แล้วต่อมานะครับก็อีกท่านหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ เป็นบุคคลถือว่าเป็นปราชญ์ในพระพุทธศาสนานั่นก็คือพระโกษาจารย์ หรือที่เรารู้จักก็คือ ท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านเป็นคนอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่าน มีความตั้งใจที่จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการเทศนาหรือว่าการเขียนหนังสือ ก็มีหลายๆเรื่องหลายๆเล่มที่ท่านได้เขียนออกมา นำมาเผยแผ่ให้ประชาชนเรา ได้ อ่านง่ายทำความเข้าใจง่ายในพระพุทธศาสนา ถือว่าท่าน เป็นนักปราชญ์เป็นปราชญ์อีกท่านหนึ่ง ที่ มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาหรือว่าเผยแผ่ ให้พระพุทธศาสนาเนี่ยนำไปสู่ประชาชนได้กว้างขวางขึ้น วันนี้กับผมก็ขอ จบการ บรรยายเพียงเท่านี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย กับ ถวายความเคารพครับ